น้ำในกระติกข้างนอกก็เปลืองเปลืองได้ข้าวเดียวเบิด แม่เห็นเขาเลยเนาะ
รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยนะครับ ขึ้นหัว <coughs> ขึ้นพอลงคลิปกินข้าว6คลิป
อืม
5คลิป6คลิป
อืม
มีคลิปหนึ่งโดดเลยป่ะ400กว่านะ
ปื๊ด
แล้วมาจะใส่วะเนี่ย คลิปที่พ่อกินข้าวนี่แหละเอามาที่เขากินข้าวกัน
อืม คือคักแท้
เขาคุยกันอย่างวะ บ้านแม่ละเตี้ย400กว่าคน แต่ว่าคุยกันนะสองเท่าเท่านั้น
อืม
คือสองคนในเน็ตเลยนะอยู่ตอนนี้เลย
พ่อปันได้สิเผาหมักข้าวโพดให้กินบ่แม่นมัน กินเสีย ของแม่หรอบ่
มันต้องเผาจากนาทีวันนี้
ฮะ
10 นาทีถูกป่ะนี่พอได้20ป่ะ20 30
20บ่สุกดอก30 30 40
แล้วก็ไปเผาที
ที่ปักนะเผาให้แน่แล้วก็กิน
ปักมีปักน้อยก็ได้
บ่ต้องเอากากออกเผาเบิดหันนะมันค่อยหุง
มันกินกาแฟแล้วเผาเลยนะแม่เบิ้งเอานะ
เบิ่งจังไดล่ะ
เขาบ่ได้เบิ้งเนี่ยแล้วก็ เปิดเบิ้งเนี่ยเบิ้ง มันได้แล้วก็เปิดเบิ้งได้เปิดเบิ้งแล้วก็คันเขาเปิดที่เขากดอีกทีนึงพลิกกลับเข้าไปกดตัวใหญ่อะแท็กทีนึงตรงกลาง กดตัวใหญ่อะกดเปิดตัวใหญ่อะแท็กเปิดกดที่เดียวแล้วแท็กแล้วก็พอแล้วก็ทำงานต่ออีก
เออ อ๋อ
<coughs> แต่มันไม่หมดเวลามันนะแต่เขายังใหม่ก่อนเขากะเวลามาถึง เปิดไปแล้วหุงได้ยังพอ <coughs> เอากดแท็กทีนึง ก็ต่ออีกกันได้เพื่อกันนะ
รถบานมันเบิดแล้วมั้งป่านนี้มันโดนแล้ว
อ่ะ
มัน
มันพอดีแล้วข้าวโพดมันเหี่ยว
อยู่ในตู้เย็นนะ
ได้แล้ว
แม่แช่ตู้เย็นไว้บ่ได้เอาไว้ข้างนอก
จังหวะนั้น มันก็ได้นะได้อยู่แล้ว พอถ่ายโทรทัศน์ เบิ่งโทรทัศน์นำบ่ค่อยชัดเดะแต่เบิ่งในกล้องชัดชัด
บ่
ถ่ายโทรทัศน์ <laughs> มัน5 ล้านพิกเซล อันอ้วน8ล้านแต่อันนี้ มัน16มัน 5K บ่ 4K นี่ 5K 5K อันแม่เอายาบ่ซองหนึ่งบ่เอาไป
อืม
เอามาแล้วบ่
ยังเอามาให้ทันไหม
โอ้ยเฮ็ดเวียกให้ได้เวียกแต่ว่าไปบ่ได้พูดมา เอา มาแล้วบอกถือมานั้นน่ะ
ลืมบ่
ล้างในโต๊ะ ถือมา โอ้มื้อนี้บ่ได้มื้อนี้ได้ไปอยู่บ่ งานหลายครับ
บ่ได้ไปก็ไปมื้ออื่นก็ได้
เพราะว่าแม่สิเฮ็ดอันนั้นอีกนะ ติดขอบตรงหน้าต่างนี่แล้วแล้วนะคันมันสมมุติว่าแล้วเด้
อืม ขัดแล้วก็กวดเก็บกวาดกวาดออกแล้วก็ติดขอบหน้าต่าง
เออมันหลายอย่างเด้เนาะ ติดขอบหน้าต่างใช้เวลาโดน
อืม
แล้วค่อยอันมื้ออื่นค่อยไปเอาพัด อันนี้ก็พลาสติกมาปูอีกเนาะ
อืม เดินไฟทาสีเดินไฟเรียบร้อยก็ยาแนวที่บัดนี้
อืม <coughs> อย่าแนว
พ่อแม่บ่เอาเด้อกาแฟ
เอาแม่ใส่แล้ว
อย่าลืมมันนะ
ใส่ยาเนาะ เอาข้าวคั่วก็อยู่นี่
บ่แม่นข้าวคั่วตัวงาตัว
เอางาเอาไง
เออ
เอามาใส่หยัง
เอาแม่ว่าหาแม่อยากเฮ็ดอันข้าวต้มขนม
อืม กาแฟกาแฟกินกาแฟ กินกาแฟ FC เอาต้องไม่เอาขนมดีกว่า พ่อขนมไม่ร้านแก้วคนละอัน พ่อเต้าหู้หมูถั่ว
ตอนเที่ยงว่าสิเฮ็ดสุกี้ให้กิน
ฮะ
ตอนเที่ยงว่าสิเฮ็ดสุกี้ให้กิน สุกี้สุกี้ สุกี้เด้อครับสุกี้เด้อครับ
กินซุกี้อีกแล้ววะ
สุกี้สุกี้สุกี้ ขนมเราซื้อมาไว้ได้เห็นน่ากินมาก
ของแซ่บของครอบครัว
เฮ็ดง่ายอยู่แต่ว่าต้นทุนสูง สูงน้ำหยังสูงน้ำตาล
อืม เขาขายแพงเหรอ
อืม ถั่วน้ำตาลงา
อืม ขมปิดกาแฟดำ
กินกับน้ำตาลมันก็ขมแล้ว
อืม
พอกินกับน้ำตาลมันก็ขม
อืม
พ่อโทรไปเฮียนน้อยเห็นหยังเพิ่นคือ ได้ยินเสียงพ่อเว้าส่งคือส่งฟ้าวแท้หั่นดอก
ที่งานอยู่กัน
เฮ็ดงานหยัง
จักละ เฮ็ดงานฝีมือมีเลยยัง
พ่อ
เนี่ย
เอาเงินให้แม่เนี่ยเพราะว่าแม่สิเอิ้นเขาท่า
เนี่ย
แม่สิซื้อหมู
อ๋อ ซื้อหมูบ่ซื้อหมูบ่
เอาเงินนี่มันสิซื้อได้ เงินไปร้อยแม่เอาใส่ไว้อยู่นี่ผู้ใดเอาไปใส่
บ่ได้เอาไปบ่เอาไปร้อยเที่ยพ่อซื้อ พ่อบ่ได้เอาไปร้อยซื้อเที่ยมีแต่เหรียญน่ะพ่อซื้อ
เฮ้ยเงินแบบนี้มันสิซื้อได้
ใส่แต่เหรียญ
โอ้ย หนาว เฮ็ดอิหยังก็บ่คักเว้ย
ฮะ
หนาว เฮ็ดหยังก็บ่คัก
จักหน่อยฮ้อนแฮงเลยครับ
ฮ้อนแฮงก็เฮ็ดหยังก็บ่คักอีกแหละ เฮ็ดหยังก็แฮงใหม่
พ่ออยู่แฮงบ่ได้ตึกปลา
จักแล้ว ซื้อเอา
พ่อเขาบ่มีเด้อ
ซื้อเอาแล้ว
บ่ซื้อครับ เอาไปตึก โอ้ สามเรื่อง
เก็บขวดไปใส่อันนั้นก่อนเด้อ เก็บขวดไปใส่ถุงมันก่อน มันหลาย
ถุงตาล
เออ โอ้โอ้
เจ๊บ่
เออ
ใส่หนาใส่หลังฮะ กินกาแฟอร่อย
ซื้อเอา ซื้อเอา